สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้แขกจะพาทุกคนมาดูสวนดอกอัญชันที่ทุ่งนาของแขกเองนะคะ วันนี้เราจะไปทอดดอกอัญชัน เราเก็บมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ล้างน้ำให้สะอาด เตรียมไข่ไว้ให้พร้อมนะคะ ไข่สองฟองนะคะ ต่อดอกอัญชันประมาณ สักหนึ่งกรัม หนึ่งร้อยกรัมนะคะ หรือหนึ่งขีดสองขีดอะไรประมาณนี้นะคะ ตีให้ขึ้นฟูขึ้นฟองเลยนะคะ ทุกคน ไม่ต้องเติม ถ้าเป็นแขกทำแขกจะไม่เติม ทุกคนทานกับน้ำพริกกะปิอร่อยมากนะคะ ถ้าแบบว่าทานสดๆเลยมันก็จะมีความแบบ เหม็นเขียวนิดนึงเนาะสำหรับ ผักคนที่ไม่ชอบทานผักสดนะคะ แต่ทานแบบนี้คืออร่อยเวอร์นะคะ อร่อยเวอร์จริงๆนะคะ บอกเลยว่าแซ่บหลาย อ่ะ เราเตรียมดอกอัญชันล้างน้ำสะเด็ดน้ำให้เรียบร้อยหลังจากนั้นจุ่มเลยนะคะ จุ่มเลย ดอกอัญชันห้ากลีบนะคะ จะมีคุณสมบัติพิเศษคือต้านอนุมูลอิสระหรือ อาหารอะไรหรือผักอะไรที่มันเป็นสีม่วงอะทุกคนมันจะช่วยต้านมะเร็งต้านนะคะ ไม่ใช่รักษาต้านก็คือทานสะสมไปเรื่อยๆ เราจะมีเขาเรียกว่ามีภูมิคุ้มกันในเรื่องของมะเร็งอ่านะคะ อันนี้ก็คือทางวิทยาศาสตร์เขาวิจัยมาแบบนั้นนะคะ ลองไปหา search ดูก็ได้นะคะ อัญชันห้ากลีบเป็นพันธุ์พระราชทานนะคะ มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงกว่าทุกๆสายพันธุ์อ่าหลังจากนั้นชุบไข่เรียบร้อย เราจะเข้าสู่กระทะทองแดง โอ้ยไม่ใช่นะคะ เข้าสู่กระทะของเรานะคะ ตั้งน้ำมันให้ใช้ไฟกลางนะคะ ทุกคน คลิปนี้แขกทำเสร็จค่อยมาอัดเสียงนะ แขกใช้ไฟอ่อน ซึ่งมันจะทำให้ไม่เหลืองไม่กรอบไม่ฟูเท่าที่ควรจะได้นะคะ ทุกคน ที่จริงมันจะต้องฟูกว่านี้อ่ะ จวดลงไป จวดลงไป เสร็จแล้วมาดูหน้าตาของเขา แป้ง นะคะ ใช้น้ำจิ้มไก่ บอกเลยว่าอร่อยมาก น้ำจิ้มไก่ธรรมดารูปของเรานี่แหละนะคะ เดี๋ยวเราไปชิมกันว่ารสชาติจะเป็นยังไง จะอัปลักษณ์มันหน้าตาไหมนะคะ เขาจะมีสภาพลักษณะแบบนี้เลยทุกคน แต่บอกเลยว่าอร่อยมากนะคะ นี่น้ำจิ้มไก่ เดี๋ยวจะลองจิ้มให้ดูว่าเป็นอย่างไรบ้าง แต่บอกเลยว่ารสชาติที่แขกชิมคือผ่าน อร่อยนะคะ อร่อยอร่อย นี่นะคะทุกคน เดี๋ยวจิ้มกัน หน้าบ้านจะมีอยู่หนึ่งต้นนะคะ ที่แต่ที่แกะออกมาจะมีอยู่ประมาณ ที่สวนจะมีประมาณร้อยต้นนะคะ เรามาชิมกันว่ารสชาติเป็นอย่างไรนะคะ สายสุขภาพห้ามพลาดนะคะทุกคน นี่เลย นี่นะคะ เข้าปากไปเลยจ้านะคะ บอกเลยว่าเลิศมาก เหมือนเนื้อไก่นิดๆนะคะ เหมือนเนื้อไก่นิดๆนะคะ จะไม่ออกแนวผักทุกคนจะออกแนวเนื้อไก่นิดๆ